เช้าวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปรัชญา ไหนาค ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านยาง เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งเพื่อพ่อ Run for Dad สองพันยี่สิบสี่ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตลอดจนเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในชุมชน และในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านยาง เข้าร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ ลานกิจกรรมชุมชนบ้านยาง ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ต่อพสกนิกรชาวไทย